สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับบับเบิ้ลยังแฮปปี้และ
ป้อมยังแฮปปี้ค่ะ
ในรายการครัวยังแฮปปี้
ปี
2 เมนูแฮปปี้เจ อิ่มบุญอร่อยจังค่ะ พี่ป้อมคะ วันนี้พี่ป้อมจะมาทำอะไรคะ
โอ้ก็ต้องเป็นอาหารเจสิคะ
โอ้พี่ป้อมทานเจด้วยเหรอคะ ยกนิ้วให้เลยค่ะพี่ป้อม เพราะว่าบับเบิ้ลเนี่ยพยายามจะทานเจมาหลายปีแล้วค่ะ แต่เจแตกทุกทีเลยค่ะ มันก็รสชาติเดิมๆ เมนูซ้ำๆบับเบิ้ลก็เบื่อค่ะพี่ป้อม
บับเบิ้ลไม่รู้ซะแล้วค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เมนูเจเนี่ยมันสามารถทำให้รสชาติจัดจ้านก็ได้เนาะ
จริงเหรอคะพี่ป้อม
ค่ะจริงค่ะจริงๆแล้ววัน้นี้ค่ะ
โอ
ป้อมจะมาแนะนำเมนูนะคะ เจที่มีสารอาหารครบนะคะ ครบอยากรู้แล้วสิคะว่าครบมีอะไรบ้างนะคะ มีหมวดนะคะคาร์โบไฮเดรตค่ะ
ค่ะ
มาจากข้าวโปรตีนมาจากอะไรรู้ไหมคะ
จากอะไรคะ
มาจากนี้สิคะมีเห็ดค่ะนะคะ วันนี้เราจะใช้เห็ดรวมเลยนะคะ มาจากเต้าหู้ขาว และตบท้ายนะคะก็คือเต้าเจี้ยวค่ะ ยังไม่พอนะคะ ยังมีนะคะ วิตามินเกลือแร่นะคะ ตัวนี้เด็ดเลยนะคะ พี่ๆจะได้จากพืชผักค่ะ
โอ้โห ครบถ้วนขนาดนี้ อยากรู้แล้วค่ะ วันนี้พี่ป้อมจะมีเมนูอะไรมาฝากเราค่ะ
งั้นเราไปเลยค่ะ แต่ถ้าเจอแม็กกี้นะคะ จะต้องมีของรางวัลมาแจกพี่ๆ แต่ดูให้จบนะคะพี่ท้ายคลิปนะคะ เรามีกิจกรรมค่ะ แจกของรางวัลค่ะเย้
เย้
เมนูแรกที่เราจะทำในวันนี้นะคะบับเบิ้ล
คืออะไรเอ่ย
เต้าเจี้ยวหลนเจค่ะ
ว้าว เมนูโปรดพี่ป้อมเลยค่ะพี่ป้อม
พี่ก็ชอบค่ะบับเบิ้ล โดยเมนูนี้นะคะ มีวัตถุดิบหลักๆนะคะ
คืออะไรเอ่ย
เต้าหู้ขาวค่ะ เต้าเจี้ยวค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะ อุดมไปด้วยโปรตีนค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะพี่ๆว่าจะขาดสารอาหารโปรตีนในช่วงเทศกาลกินเจค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมนูนี้นะคะก็เหมาะกับการกินกับผักลวกค่ะ ซึ่งมีทั้งใยอาหาร วิตามิน และเกลือแร่ค่ะ
จริงเลยค่ะพี่ป้อมยังมีสมุนไพรด้วยนะคะ นี่ตะไคร้ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับทางเดินหายใจ มีพริกแดงจินดาพริกชี้ฟ้าที่ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนเลือด และพี่ๆหลายๆคนนะคะ ที่มีอาการฮัดชิวเป็นหวัดเนี่ยเราก็ยังมีนี่ด้วยนะคะ ใบมะกรูดช่วยเรื่องแก้อาการหวัดนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับเหงื่อด้วย และพี่ๆหลายๆคนที่กินอาหารเจแล้วกลัวว่าจะไม่อยู่ท้อง เรายังมีนี่ค่ะ บุกหรือว่าคอนยากุนะคะ ที่สามารถดูดซับน้ำแล้วก็พองตัวได้ถึง 200 เท่า อิ่มทน อิ่มนานอยู่ท้องแน่นอนเลยค่ะ และสุดท้ายตัวช่วยสำคัญของเมนูเจของเราในวันนี้ก็คือ ซอสปรุงอาหารแม็กกี้สูตรผัดกลมกล่อม ที่ช่วยเพิ่มรสชาติให้หอมอร่อยกลมกล่อม โดยซอสปรุงอาหารแม็กกี้เขาผลิตจากถั่วเหลืองที่หมักโดยวิธีการธรรมชาติทำให้ได้กลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของแม็กกี้ เติมเล็กน้อยเพื่อเพิ่มไอโอดีนให้กับร่างกาย ในช่วงกินเจที่เราไม่ได้ไอโอดีนในอาหารจำพวกสัตว์ทะเลค่ะ
การทำหลนเต้าเจี้ยวเจนะคะ ป้อมแนะนำนะคะ ควรจะเป็นเต้าเจี้ยวขวดค่ะ ค่อยมาเลือกเม็ดเต้าเจี้ยวนะคะ แล้วนำมาโขลกให้ละเอียดค่ะ ตัวนี้ค่ะ ป้อมจะใช้เต้าเจี้ยวประมาณ 1 ช้อนชานะคะ เพราะว่ารสชาติกำลังกลมกล่อมพอดีเลยค่ะ โขลกก็คือเนี่ยค่ะ ให้ละเอียดเพราะเราจะได้เต้าเจี้ยวที่มีความหอม แต่ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ป้อมบอกว่าเต้าเจี้ยวหลนเราค่ะ จะขาดเสียไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสิ่งที่มาทดแทนนะคะ โปรตีนเราอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเต้าหู้ขาวค่ะ พี่ๆสงสัยเลยใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ เต้าหู้ขาวแข็งๆเนี่ยน้องป้อมจะมาทำเต้าเจี้ยวหลนได้ยังไงนะคะ นี่ค่ะ น้องป้อมมีเคล็ดลับค่ะ ใช้ตัวช่วยค่ะ แล้วนะคะ ใช้เต้าหู้นะคะ เห็นไหมคะ ค่อยๆกดยีค่ะพี่ ค่อยๆยีนะคะ พี่นึกสภาพนะคะ ให้เห็นว่า เอ๊ะ ตัวเนี้ยค่ะ คือหมูสับนะคะ ค่อยๆยีไปนะคะ ให้ละเอียดนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นโปรตีนนะคะ ชั้นดีเราในช่วงเทศกาลกินเจเรานะคะ พี่ทายหรือยังคะ ว่ามันต้องน่าทานแน่ๆเลย ได้แล้วค่ะ เป็นไงคะ หมูสับของเรา สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ พี่การทำหลนเต้าเจี้ยวเจนะคะ ใส่กะทิลงไปในหม้อเลยค่ะ
ว้าว ใช้ปริมาณเยอะไหมคะ
เสร็จ ก็ประมาณ 3/4 ถ้วยอะค่ะนะคะ ตัวนี้ถ้าอยากให้เต้าเจี้ยวหลนเจเราอร่อยนะคะ
อืม
ต้องเคี่ยวกะทิค่ะ ให้ข้นค่ะ
และพี่ๆนะคะที่มีปัญหาเรื่องของไขมันอิ่มตัวนะคะ อาจเปลี่ยนจากกะทิเป็นกะทิธัญพืชค่ะ ที่ทำจากน้ำมันรำข้าวก็จะไม่มีไขมันอิ่มตัวค่ะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะต้องรอนะคะให้กะทิเรานะคะข้นค่ะ ต้องค่อยๆคนนะคะพี่อย่าทิ้งเขานะคะ เพราะเดี๋ยวกะทิเรานะคะ จะไหม้ตรงตูดหม้อค่ะ เกือบจะได้ที่แล้วค่ะ โอเคค่ะ บอบเบิ้ลเคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ พี่ป้อมจะใส่เต้าเจี้ยวเลยค่ะ
ค่ะ
บอบเบิ้ลถือให้พี่ป้อมนิดนึงแล้วคนต่อไปนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะเต้าเจี้ยวเราอะค่ะที่เรานะคะนำมาบดให้ละเอียดนะคะ เราใช้ปริมาณนิดหน่อยเองนะคะแค่1ช้อนชาค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วคนไปค่ะบับเบิ้ล
ค่ะ
แล้วตัวต่อไปนะคะก็คือเต้าหู้ขาวค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะบับเบิ้ลตัวนี้ค่ะ
ว้าว
มันจะทำให้เนื้อเต้าเจี้ยวหลนของเรานะคะ มี เขาเรียกมีเนื้อ เสร็จแล้วตัวนี้ค่ะ จะเพิ่มความกรุบกรอบอิ่มท้องนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวบุบค่ะ ตัวนี้รับรองพี่ป้อมเชื่อมั่นเลยค่ะบับเบิ้ลกินเต้าเจี้ยวหลนของพี่ป้อมอันนี้ก็คือจะอิ่มนานและอิ่มอยู่ท้องค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เคี่ยวต่อเลยนะคะ โอเคค่ะบับเบิ้ลนะคะ พร้อมแล้วค่ะ ปรุงรสได้เลยจ้า
ค่ะ โอเคเลยค่ะ ปรุงรสด้วยซอสปรุงอาหารแม็กกี้สูตรผัดกลมกล่อมค่ะ
เดี๋ยวบับเบิ้ลช่วยคนให้พี่ป้อมนิดนึงนะคะ ค่ะ ขั้นต่อไปค่ะ ก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ โอเค ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วคนต่อไปสักพักค่ะบับเบิ้ล รอให้เดือดนะคะ แล้วตามด้วยค่ะ ตะไคร้ซอยค่ะ แล้วก็ ใบมะกรูดค่ะ แล้วคนต่อค่ะ สักพักหนึ่งนะคะ เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ บับเบิ้ลเคี่ยวต่อให้ข้นนะคะ ข้นแล้วยังเอ่ยข้นแล้วนะคะ ใส่พริกจินดาไปได้เลยค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ
โอ้ เพิ่มสีสันให้กับเต้าเจี้ยวหล่นเจของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ
พี่ป้อมบอกแล้วว่าช่วงเทศกาลกินเจ มันสามารถนะคะ สร้างรสชาติจัดจ้านให้เราได้ มันหอมมากเลยค่ะ แค่เหยาะซอสปรุงอาหารแม็กกี้เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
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 โอ้โห หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะพี่ป้อม
ชาบับเบิ้ลเป็นไงคะ เมนูแรกของเราวันนี้ ไม่ยากไปใช่ไหมคะบับเบิ้ล
ง่ายมากๆเลยค่ะ พี่ๆก็ทำตามได้นะคะ โอ้โห น่ากินมากๆเลยอ่ะ
หอมมาก สำหรับเมนูที่2ที่เราจะทำกัน
ก็คือผัดชาเห็ดรวมเจ
ชาเห็ดรวมเจ
พระเอกของเราในเมนูนี้นะคะ ก็คือเหล่าบรรดาเห็ดนี่เองค่ะ เห็ดชิเมจิขาว เห็ดออรินจิ แล้วก็เห็ดหอมสดค่ะ ซึ่งเห็ดทั้ง3อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแหล่งของโปรตีน กรดอะมิโน ใยอาหารที่ช่วยในการเพิ่มภูมิคุ้มกันค่ะ บอกว่ามีเทคนิคมาฝากพี่ๆวัยเก๋าด้วยนะคะ ในการเลือกเห็ดค่ะ เราก็ควรเลือกซองที่ไม่มีไอน้ำเกาะเยอะนะคะ เพราะว่าไอน้ำเนี่ยจะทำให้เห็ดช้ำ และเห็ดก็จะมีกลิ่นแรงค่ะ
นอกจากนี้เราก็ยังจะมีสมุนไพรต่างๆนะคะ อย่างกระชายค่ะ
ช่วยในการย่อยอาหารค่ะ
พริก
ช่วยในการหมุนเวียนโลหิต
ใบมะกรูดใบโหระพา
ก็จะช่วยในการเพิ่มภูมิคุ้มกัน แล้วก็แก้ท้องอืดด้วยค่ะ และสุดท้ายเพิ่มความหอมกลมกล่อมด้วยซอสปรุงอาหารแม็กกี้สูตรเข้มเข้าเนื้อ สูตรนี้จะแตกต่างจากสูตรผัดกลมกล่อมนะคะ ตรงที่รสชาติเข้มข้นกว่า เหมาะกับเมนูจัดจ้านอย่างเมนูผัดฉ่าในวันนี้ หรือกะเพราและสามารถนำไปใช้หมักได้ด้วยนะคะ ผลิตจากถั่วเหลืองที่หมักด้วยวิธีการธรรมชาติ เพียงแค่เหยาะเล็กน้อยก็เพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มไอโอดีนให้ร่างกายค่ะ
สำหรับผัดฉ่าเห็ดรวมเจนะคะ ปิดไฟค่ะ รอให้กระทะร้อนสักครู่นะคะ กระทะร้อนแล้วนะคะใส่น้ำมันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะบับเบิ้ลพี่ป้อมนะคะจะใช้ไฟแรง จะทำให้รสกลิ่นของโปรตีนเกษตรค่ะ
นะคะ
แล้วก็จะทำให้ อาหารดูน่ารับประทาน
ว้าว
ค่ะ ได้แล้วค่ะบับเบิ้ลเหลืองแล้วก็กรอบแล้วนะคะบับเบิ้ลตัวนี้ค่ะพี่ป้อมจะใส่นะคะ ผักที่สุกยากสุดก็คือแครอทค่ะ
แครอท
ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยเห็ดชิเมจิค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
เห็ดชิเมจิขาวนะคะ
ใช่ค่ะ ชิเมจิขาวค่ะ ดูน่าทานเลย แล้วตามด้วย
เห็ดออรินจ
เห็ด ออรินิจิค่ะ
ว้าว
ตบท้ายเห็ดหอมค่ะ
เห็ดหอมสดค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ผัดสักครู่นะคะ
ค่ะ
ให้เขาสุกนะคะ คนไปสักพักหนึ่งค่ะ ให้เขาสุกกำลังดีนะคะ โอเคค่ะ
อันนี้พี่ๆก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเห็ดที่หาได้ง่าย เห็ดที่ชอบทานได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
มีโปรตีนเนาะที่ช่วยทดแทน่เนื้อสัตว์ที่เราไม่ได้ทานช่วงเจนะคะ
ใช ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็มีใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์
ใช่ใช่
ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ตัวนี้ค่ะ น้ำเห็ดเขาจะออกมาแล้วนะคะ พอสุกสักครู่นะคะ
ค่ะ
ก็ต่อด้วยนะคะ ที่บอกว่ารสชาติจัดจ้านนะคะ พริกขี้หนูนะคะ
ค่ะ
บุบพอแตกนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วย กระชายค่ะ
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่พี่ๆคุ้นเคยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยสดค่ะ
ค่ะโอเค้
โอ หอมแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ
ว้าว
ว้า ว เป็นไงคะ เริ่ม หอมแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วค่ะ ความหอมตรงนี้นะคะ พี่ป้อมบอกได้เลยว่า มีสูตรเด็ดที่จะเพิ่มความหอมขึ้นมาทำให้อาหารเจของเราอะค่ะ อร่อยนะคะ บับเบิล
นี่ใช่ไหมคะ ซอสปรุงอาหารแม็กกี้สูตรเข้มเข้าเนื้อค่ะ เทคนิคก็คือเราจะใส่ซอสปรุงอาหารแม็กกี้สูตรเข้มเข้าเนื้อก่อน เพื่อช่วยให้อาหารเนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วก็สีสวยขึ้นค่ะ
ค่ะ
ใส่เลยนะคะ
ต่อไปนะคะ พี่ๆเติมน้ำตาลนะคะ เพิ่มความกลมกล่อมค่ะ
ค่ะ
แต่นิดเดียวนะคะ
ว้าว
เพื่อสุขภาพค่ะ แล้วก็ที่เราเหยาะซอสไปอะค่ะ แล้วยังไม่ได้เติมน้ำอะค่ะบับเบิ้ลมันจะเพิ่มเขาเรียกว่ากลิ่นหอมของซอสขึ้นมาค่ะ
ค่ะ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยค่ะ
แล้วเติมน้ำค่ะ ผัดต่ออีกสักครู่นะคะบับเบิ้ล ตบท้ายด้วยนะคะ ใบโหระพาค่ะ
ว้าว
แล้วเพิ่มสีสันค่ะพริกค่ะ
ว้า
แล้วผัดด้วยไฟแรงอีกสักครั้งนะคะ
ว
แค่นี้ค่ะ ก็พร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆได้แล้วค่ะบับเบิ้ล
ว้าว
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เป็นไงคะบับเบิ้ลง่ายไหมคะ
ง่ายมากเลยค่ะเดี๋ยวเบิร์ดเนี่ยจะต้องไปทำให้คุณแม่ทานบ้างแล้วค่ะ น่ากินมากเลยพี่ป้อม
หอมมาก เป็นไงบ้างจ๊ะเมนูเจที่พวกเราช่วยกันทำในวันนี้
บับเบิ้ลชอบมากเลยค่ะเป็นเมนูที่พี่ๆเนี่ยสามารถทำได้ง่ายนะคะแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการแบบครบถ้วนเลยบับเบิ้ลว่า2เมนูนี้นะพี่ๆสามารถทำตามได้ในช่วงเทศกาลกินเจนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากมื้อหลักแล้วนะคะ เรายังเพิ่มมื้อว่างเป็นข้าวโพดต้มได้เลยค่ะ
ดีเลยค่ะข้าวโพดต้มก็จะช่วยเสริมกรดอะมิโนนะคะเป็นโปรตีนที่จำเป็นต่อร่างกายนอกจากเห็ดแล้วก็เต้าหู้ค่ะเพื่อให้พี่ๆเนี่ยไม่ขาดโปรตีนในช่วงทานเจค่ะอีกหนึ่งเคล็ดลับค่ะพี่ป้อมเราจะขาดไปไม่ได้เลยค่ะคืออะไรคะ
ซอสแม็กกี้ค่ะ
ใช่แล้วแค่เหยาะนะคะก็ช่วยให้เมนูของเราเนี่ยอร่อยกลมกล่อมรสชาติเนี่ยเหมาะกับตลอดเทศกาลกินเจเลยนะคะพร้อมกับเทคนิคโภชนาการดีๆจากเนสเล่ที่อยากให้พี่ๆวัยเก๋าได้ทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ เย
เย้
้ วันนี้พวกเราก็มาแจกสูตรเมนูเจแบบรัวๆที่พี่ๆสามารถทำตามได้ง่ายๆนะคะแต่เอ๊ะบับเบิ้ลก็อยากรู้แล้วค่ะว่าพี่ๆเนี่ยจะมีเมนูเจอร่อยอร่อยอะไรกันบ้างค่ะ
จริงค่ะบับเบิ้ลพี่ป้อมก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ
ดีเลยค่ะเพราะวันนี้แม็กกี้ใจดีแจก gift set กระเป๋าช้อปปิ้งพร้อมผลิตภัณฑ์ซอสแม็กกี้ให้กับพี่ๆชาว younghappy ที่คอมเมนต์มาอวดเมนูเจจากซอสปรุงอาหารแม็กกี้จำนวน 20 รางวัลค่ะกติกาก็ง่ายมากๆเลยค่ะเพียงแค่พี่ๆโพสต์รูปตัวเองกับอาหารเจคู่กับซอสแม็กกี้ใต้โพสต์นี้พี่ๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลจากแม็กกี้แล้วล่ะค่ะเอาเป็นว่าวันนี้บับเบิ้ลแล้วก็พี่ป้อมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแต่บับเบิ้ลเนี่ยก็จะรอชมคอมเมนต์จากพี่ๆนะคะส่งกันมาเยอะๆนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ กับครัวยังแฮปปี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ถ่ายด้วยพี่ป้อมถ่ายด้วย